หักหลายมุมเลยอ่ะ
เกิดอะไรขึ้นพี่
หักครับหักฮะ
หักเยอะเลยอ่ะ
เกิดจาก
ลมแรงมาก
วันนี้เช้าไม่มาเจอพายุ เจอ
200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง
พายุไปสามก้อนสามระลอก รอบแรกหลังคารั่ว รอบสองไฟชีตหักรอบสามนี่เต็นท์ถึงขั้นหักเลย
สามท่อนเลยเหรอติ๊ก
สามท่อนเลยพี่
โหหักแล้วครับ
นี่อีกอ่ะ
ลมแรงมาก
ไหนวะติ๊กไหนวะ
ที่เนี่ยด้านนี้แก เนี่ยตรงเนี้ยนี่ก็หัก
ไหนติ๊กเป็นไงบ้าง
ฮะ
เป็นไงบ้างข้างในเป็นไงบ้าง
หักสามท่อน
ไม่ไหวแล้วใช่ไหม
ไม่ไหว
เอาไฟชิดออกดีกว่าติ๊ก
ฮะ
เอาออกนะ
ออกไงพี่อย่าเพิ่งออก
เหรอ นี่ปรุงเพิ่มอุปกรณ์ยังไม่เสียกัน
เดี๋ยวเพิ่งรู้เลยพี่เดี๋ยวก็เปียกข้างในมันก็เปียกว่าเดี๋ยวให้มันฝนหายก่อน
ชั่วโมงนี้ไม่มีไฟฮะ
ผมปิดแก๊สไปแล้วนะเดี๋ยวมันไหม้เต็นท์
อ่ะฮะ
โหดมันละฮะครับ
คืนนี้เราจะเอาไงดีครับหัวหน้าทีม คืนนี้เราจะเอาไงดีครับ
ไม่รู้จะบรรยายไงแล้วครับ
ก็เดี๋ยวเอางี้กัน กินกาแฟลวกไอ้ไข่ลวกก่อนเนี่ย
มีไข่ก่อน
ไข่ลวกชิบหายไปแล้วครับลวกไว้ยังไม่ได้แดกเลยครับ รอบสองนี่เป็นอะไรพี่เกิดอะไรขึ้นอีกแล้ว
สมอปกรถกลับ
หมอหลุดเลยเหรอ
โอ้โหตอนแรกก่อนโคน ใช้ชีวิตเหมือนเราบ้างเนี่ย
ที่บ้านนี่มีนอนแล้วเหรอครับ
ไปเจ๊ต้องใส่สมแล้วนะ
นี่เป็นฝีมือการหุงข้าว แบบดงแบบเรียกอะไรนะหุงข้าวซาวน้ำหุงเทน้ำ
ใช่ใช่
เป็นไงบ้างพี่
สวยฮะข้าวสวยมากเลย ดีกว่าเมื่อวานนิดนึง
<laughs> เมื่อวานผมหุงเองแหละ ไหนดูหน่อยดิดูหน่อยดิ
นี่ฮะสวยครับหอม้
โอ ย มื้อเช้าหลังจากที่เราโดนพายุกันถล่ม พนัน
เติมพลังก่อนแล้วเดี๋ยวสมองจะมา
เต็นท์เละยังไม่ได้ซ่อมเลย
กินก่อน
ไม่เป็นไรกินก่อน แต่เราก็มั่นใจว่าถึงแต่เราจะพังเราก็จะยังอยู่อีกคืนนึง
ซ่อมได้ครับพี่เบิร์ต
นี่ก็ได้ขึ้นโครงเต็นท์ใหม่ เต็นท์เก่าแต่มาซ่อมใหม่
แล้ว
หลังจากที่ถูก
พายุถล่ม
พายุฝนถล่มไป3รอบหัก
ตอนนี้
เฮ้ย
ติ๊กกำลังสวมวิญญาณพี่เบิร์ดครับ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยว ทำได้
ซ่อมได้